ท่านเปา ได้ข่าวว่าเรือนจำกลางพิเศษนี่ เขาเจ้ามีคุก VIP ตั๊วครับ ท่านเปา
อันนี้แหละข่อยเบิ่งข่าวแล้วข่อยสูนแฮง พวกจีนเทาที่ข่อยสั่งจำคุกน่ะ ไปอยู่พันบ่เป็น VIP มันเป็นจั่งใด
ท่านเปา ตอนนี้อาตมาคิดว่านี่ คุกบ้านเฮานี่มีไว้สำหรับขังคนจนน่ะ
แล้วหมู่เจ้าฮู้อยู่บ่หลวงพ่อ ว่าการลงโทษพวก ผบ. เรือนจำนี่แค่สั่งย้าย มันสิย้ายไปหาสิแตกหยัง
อาตมาสิสวดมนต์เฮ็ดให้ผีบิดใส่มันพวกบ่ดี ให้มันระเนระนาดไปคนละทิศละทาง ก่อนสิมีอิทธิฤทธิ์หลายปานนั้น ก็พาเณรน้อยเซาต้มมาม่ากินแลงก่อนนะหลวงพ่อ อย่ามาส่องขังคักหลาย
เอาละ เอาละ เฮาสิจัดการจั่งใดกับพวกที่มันปล่อยให้เกิดเหตุการณ์ VIP แบบนี้ขึ้น เสียหาย
จับพวกผู้คุมท่านเปา เอามาขังซ้ำพวกจีนเทาไปเลย แม่นดีอยู่บ่
เรื่องนี้ตามกฎหมายแล้วเฮ็ดบ่ได้ตั๊วหลวงพ่อ กฎหมายบ้านเฮาเอาผิดแบบนั้นบ่ได้ มันบ่ดี เพิ่นว่านะ
ได้ข่าวว่ามันจ้างนางแบบจีนเงิน 7 หลักพุ้นน่ะ เอามาเฮ็ดแบบอย่างที่ว่านั่นท่านกงสุล
เอานางแบบจีนมาท่านเปา เอามาเฮ็ดแบบที่ว่าคือเฮ็ดแบบใดท่านเปา อาตมาอยากฮู้นี่ หลวงพ่ออย่าปึกหลาย เอานางแบบจีนมา ก็ต้องเฮ็ดให้มันคิดฮอดลูกหลาน
หลวงพ่อทั้งสอง เรื่องที่เอานางแบบจีนมานั่น บ่ได้เอามาคิดแบบลูกหลาน เอามาเฮ็ดแบบที่ว่าเด้ครับหลวงพ่อ
เอาละท่านกงสุล เว้ายากตัวเรื่องนี่นะ หลวงพ่อทั้งสองจงฟัง เอานางแบบจีนมาเซิงตั๊ว
เห็นบ่ท่านเปา ท่านเปาเว้าตรงๆ อาตมาก็เข้าใจ แต่ว่าเซิงแปลว่าหยังท่านเปา
แล้ว อันเซิงก็แปลว่าสิ่งที่ผู้ชายกับผู้หญิงอ่ะ เขาทำกันก่อนนอนน่ะนะ หลวงพ่อ เว้าบ่ได้
ท่านเปา อย่าไปซ่าหลวงพ่อวัดป่า อาตมานี่เข้าใจดี เซิงแปลว่าสวดมนต์ไหว้พระ
โอ้ย มันบ่แม่นสวดมนต์ไหว้พระ ผู้ชายผู้หญิงเขานอนนำกันที่ห้อง ซีดอา ซีดอาน่ะนะ หลวงพ่อ อย่าค่อยเว้าเลย
อาตมาเข้าใจ ซีดอา ซีดอา เอาตำบักหุ่งไปกินที่บ่อนนอนน่ะ แสดงว่าเป็นเสียงเผ็ดตำบักหุ่ง ไอ้หลวงพ่อวัดบ้าน ผู้ใดสิเอาตำบักหุ่งไปกินในบ่อน มันบ่แม่นเรื่องอาหาร มันต้องเป็นเรื่องนวดตั๊วท่านเปา แม่นอยู่
เอาละ เอาละ ปรากฏว่านางแบบคือเจ้านั่น ขนาดเสียบคาไว้ตอนไปจับก็ยังบ่ยอมรับ มันใจแข็ง
ข้าน้อยคิดว่าเฮาจับพวก ผบ. เรือนจำนี่ มาให้แก๊งจีนเทาเสียบซีดอาซีดอาแทนดีบ่ครับท่านเปา
เออ ในเมื่อกฎหมายมันใช้บ่ได้ เฮาก็ต้องแอบใช้กฎหมู่ พวก ผบ. นั่นจะมึงเตรียมตัวไว้ ดากมึงหมุนอย่างแน่นอน